นักเรียนจังหวัดตรังเขาต่อยอดประดิษฐ์เตาพลังงานหมุนเวียนนะครับจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับภายใต้แนวคิดแดดเปลี่ยนโลกน้ำมันเปลี่ยนไฟครับไปใช้ในยุคประหยัดแบบนี้ครับ แนวคิดแดดเปลี่ยนโลกน้ำมันเปลี่ยนไฟชูจุดเด่นลดขยะประหยัดต้นทุนนะครับใช้พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกลายเป็นเตาพลังงานหมุนเวียนจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่านโซลาร์เซลล์แทนนะครับจนได้เตาที่สามารถให้เปลวไฟแรงต้มน้ำหรือว่าปรุงอาหารได้จริงเลยครับติดตั้งระบบแผงโซล่าร์แล้วก็ระบบพัดลมเพื่อให้เปลวไฟมีเสถียรภาพอุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของโรงเรียนนะครับอย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่บางส่วนก็ขอความช่วยเหลือจากนักการภารโรงนะครับมาช่วยกันประกอบเตาตอนนี้นำไปทดลองใช้ในโรงครัวของโรงเรียนแล้วนะครับพบว่าประหยัดค่าใช้จ่ายได้เกือบ 99% เลยครับ นอกจากนี้ครับเตายังรับน้ำมันได้ 3 ประเภทนะครับคือน้ำมันพืชใช้แล้วน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันที่แปรรูปเป็นไบโอดีเซลซึ่งจากการทดลองนะครับน้ำมันไบโอดีเซลนี้ให้ผลดีที่สุดนะครับไม่มีคราบเขม่าติดภาชนะ แล้วก็ยังมีให้เลือกหลายขนาดตามลักษณะการใช้งานนะครับแล้วก็กำลังพัฒนาให้มีระบบดูดควันในอนาคตด้วยผลงานชิ้นนี้ครับจะทำโดยนายกมลเทพสงสุวรรณนางสาวพัทยาพรยงสุดนางสาวพรพัฒชัยวิเศษเป็นนักเรียนชั้นม.5 ครับภายใต้การดูแลของครูที่ปรึกษาและผู้อำนวยการโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนนะครับ
การต่อยอดนะคะ แล้วก็ทำให้ได้มีแผงโซลาร์เซลล์ในการเชื่อมแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็เตาของเราเนี่ยแบบตอนที่ดับอะค่ะ ยังมี
ควันอยู่
ควันอยู่บ้างค่ะ แล้วก็
ถ้าได้ต่อยอดก็จะทำแบบที่ดูดควันเพื่อให้ลดส่วนของควันในตรงนี้ลงอะค่ะ
ค่ะ มีไปแข่งขันวิชาการระดับภาคค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะใช่ คือน้ำมันครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 5 มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งเตาของเราเนี่ยใช้ติดต่อกันได้เลยนะคะ ถึง 10 ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่าเรามีมอเตอร์พัดลมที่เป็นกระแสตรงค่ะ ซึ่งก็คือกระแสตรงเนี่ยมันสามารถใช้ไฟได้ตลอดเลยต่างกับกระแสสลับค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ในครัวเรือนก็จะมีเตาขนาดเล็กก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ก็คือขนาดกลางเนี่ยเราจะมีแบตเตอรี่อยู่ค่ะ ก็คือประมาณ 20 แอมป์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนการที่เรามี 3 ขนาดเนี่ย เราก็เลยแบบเราคิดมา S M L เพื่อให้ใช้ตามกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเป็นในครัวเรือนก็คือเป็นขนาดเล็ก เพราะว่ามันจะมีลักษณะการประกอบอาหารที่ไม่ได้ใช้เวลานานมากค่ะ แต่ว่า ใช้ก็ไม่ได้บ่อยมากก็เลยเหมาะกับขนาด S มากกว่า แล้วเหมือนแบบขนาดกลางก็จะเหมาะตามร้านอาหารที่ใช้ ประกอบอาหารครั้งนึงเนี่ยใช้เวลาไม่มากแต่บ่อยค่ะ แล้วเหมือนตามโรงเรียนอะไรแบบนี้เราจะใช้การประกอบอาหารแบบลักษณะทีนึงเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้เชื้อเพลิงแบบพวกถ้าใช้ตามแก๊สก็แบบใช้แก๊สปริมาณมากค่ะ เพราะมันใช้เวลาต่อเนื่องกัน
สมมุติเกิดว่าอุบัติเหตุขึ้นมา พลังงานแบตเตอรี่ไม่มีจริงๆ ก็สามารถใช้ไฟบ้านพ่วงไปด้วย เพราะเราทำระบบเรื่องของการตัดไฟจากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับได้เลยครับ เพื่อการลดการอุบัติเหตุเรื่องของการประกอบอาหารที่ไม่ต่อเนื่องกรณีที่พลังงานจากแบตเตอรี่หมดครับ เราทดลองในเรื่องของการต้มน้ำ3 ลิตรนะครับ กับเรื่องของการใช้เตาแก๊สผลปรากฏว่าเตาแก๊สเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 15 บาท แต่ตัวนี้อยู่ประมาณ 6 บาทครับ ลดได้เยอะเลยครับ
ด้านอุปสรรคในการประดิษฐ์นะครับนักเรียนทั้ง 3 เล่าว่าแม้ต้นทุนจะเป็นเรื่องท้าทายก็ตามแต่ว่าได้รับความช่วยเหลือจากครูและก็โรงเรียนอย่างเต็มที่ครับโดยเฉพาะเรื่องของการเชื่อมโครงสร้างและการจัดหาอุปกรณ์ทั้งยังได้รับกำลังใจอย่างต่อเนื่องนะครับจนสามารถพัฒนาเป็นผลงานที่ใช้ได้จริงโครงการนี้เตรียมส่งเข้าประกวดในงานแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการยื่นขอจดสิทธิบัตรด้วยครับ สามารถติดต่อนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดใน Facebook ที่ขึ้นไปให้เมื่อสักครู่ได้เลยครับ